สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AroundConflict นะครับ วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ จะมานำเสนอกันอีกเช่นเคย โดยหัวข้อที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือ กองทัพอากาศกัมพูชาเนี่ยมีเครื่องบินรบอะไรบ้าง และขีดความสามารถของพวกมันเนี่ยเป็นอย่างไร เมื่อเทียบกับกองทัพอากาศไทย ก็ต้องบอกเลยว่านี่เป็นหัวข้อที่หลายคนสงสัยนะครับ เพราะว่ากองทัพอากาศของกัมพูชาเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงบ่อยนัก ต่างจากกองทัพอากาศของไทยเราที่มีการพัฒนาและอัปเกรดศักยภาพมาโดยตลอด เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าเครื่องบินรบของกัมพูชาเนี่ยมีอะไรบ้าง และเมื่อเทียบกับกองทัพไทยแล้วจะเป็นอย่างไร และถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เครื่องบินรบที่ประจำการในกองทัพอากาศกัมพูชานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกองทัพอากาศกัมพูชาไม่ได้มีฝูงบินขับไล่หลัก เหมือนกับกองทัพอากาศไทยนะครับ พวกเขามีเครื่องบินรบที่ใช้งานเป็นหลักอยู่ไม่กี่แบบนะครับ ได้แก่ แบบที่หนึ่งก็จะเป็น Aero แอล สามสิบเก้า นะครับ Albatross เป็นเครื่องบินฝึกและโจมตีเบา เจ้า แอล สามสิบเก้า Albatross เนี่ยมันเป็นเครื่องบินที่พัฒนาขึ้นในช่วงสงครามเย็น โดยบริษัท Aero Vodochody จากประเทศสาธารณรัฐเช็ก หรือก็คืออดีตเช็กโกสโลวาเกีย ถึงแม้ว่าเครื่องบินลำนี้นะครับจะเป็นเครื่องบินฝึกเจ็ตเป็นหลัก แต่ก็สามารถติดอาวุธเพื่อทำภารกิจโจมตีเบาได้ ซึ่งถือว่าเหมาะกับกองทัพที่ไม่ได้ต้องการกำลังรบทางอากาศขนาดใหญ่นะครับ โดยข้อมูลพื้นฐานของเจ้า แอล สามสิบเก้า เนี่ย มันเนี่ยเป็นเครื่องบินประเภทฝึกเจ็ตและโจมตีเบา ผู้ผลิตก็คือ Aero Vodochody ส่วนประเทศต้นกำเนิดนะครับ ก็คือสาธารณรัฐเช็ก เริ่มต้นใช้งานครั้งแรกนะครับในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จำนวนที่ผลิตมามากกว่า สองพันแปดร้อย ลำ ส่วนในเรื่องขนาดและน้ำหนักตัวของมันนะครับ น้ำหนักเปล่าเนี่ยอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม น้ำหนักตอนบรรทุกสูงสุดนะครับอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย กิโลกรัม ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่งสาม เมตร และความกว้างของปีกอยู่ที่ เก้าจุดสี่หก เมตร ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยใช้เป็น Ivchenko เอ แอล ยี่สิบห้า ที แอล Turbofan ความเร็วที่ทำได้สูงสุดนะครับก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยการบินไกลอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร พร้อมถังเชื้อเพลิงเสริม ส่วนอาวุธที่ติดตั้งได้นะครับ จะมีจุดติดตั้งอาวุธอยู่ สี่ จุดหลักๆ อยู่ใต้ปีก สามารถติดตั้งปืนกล ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น ระเบิด และถังเชื้อเพลิงเสริมได้ สำหรับเจ้า แอล สามสิบเก้า Albatross นะครับ ถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีความเก่าและล้าสมัยพอสมควร แม้ว่าจะใช้งานได้ดีในภารกิจฝึกนักบินและโจมตีเบา แต่ถ้าจะนำมาใช้สู้รบกับกองทัพที่มีเครื่องบินขับไล่แท้ๆเนี่ย อย่าง เอฟ สิบหก หรือ แจ๊ส สามสิบเก้า Gripen นี่ก็คงเป็นเรื่องยากมากนะครับที่จะชนะได้ โดยที่กองทัพกัมพูชาเนี่ยได้จัดหาและนำมันมาเข้าประจำการทั้งหมด หก ลำ แต่ในปัจจุบันเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันยังคงประจำการอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีแหล่งข่าวใดๆอัปเดตสถานการณ์ของเจ้าเครื่องบินลำนี้เลย และลำที่สองนะครับได้มีข่าวลือมาสักพักใหญ่ๆว่าทางกองทัพกัมพูชาเนี่ยมีแผนจะเข้าประจำการเครื่องบินแบบ เอฟ ที ซี สองพัน จี เจ้า เอฟ ที ซี สองพัน จี เนี่ยมันเป็นเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาจากจีนนะครับ เครื่องบินรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดมาจาก มิก ยี่สิบเอ็ด ยู และถูกออกแบบมาให้มีต้นทุนต่ำ เหมาะกับประเทศที่ต้องการเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาในราคาที่ประหยัด โดยข้อมูลทั่วไปของมันเนี่ย มันเนี่ยเป็นเครื่องบินประเภทเครื่องบินฝึกและโจมตีเบานะครับ ผู้ผลิตก็คือกุ้ยโจว Aircraft Industry Corporation หรือ จี เอ ไอ ซี ประเทศต้นกำเนิดก็คือประเทศจีนนะครับ เริ่มต้นใช้งานครั้งแรกคือปีคศ สองพันสิบแปด ส่วนขนาดและน้ำหนักตัวของมันนะครับ น้ำหนักเปล่าอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย กิโลกรัม น้ำหนักตอนวิ่งขึ้นสูงสุดอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย กิโลกรัม ความยาวอยู่ที่ สิบสี่จุดห้าห้า เมตร และความกว้างของปีกอยู่ที่ แปดจุดสามสอง เมตร ส่วนในเรื่องประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นะครับ ใช้เครื่องยนต์แบบกุ้ยโจว ดับเบิลยู เอส สิบสาม Turbofan ความเร็วที่ทำได้สูงสุดก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยการบินไกลนะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย กิโลเมตร และเพดานการบินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน เมตร มาดูกันในส่วนของอาวุธบ้างนะครับ จะมีจุดติดตั้งอาวุธอยู่ ห้า จุดใต้ปีกและลำตัว อาวุธที่รองรับได้นะครับ ก็จะมีขีปนาวุธอากาศสู่พื้น ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ระเบิดนำวิถี จรวดต่อต้านเรือ โดยมันเนี่ยเป็นเครื่องบินรบขนาดเบานะครับ ที่มีความสามารถที่โดดเด่นเลย โดยเฉพาะด้านอาวุธอากาศสู่พื้น ที่มีความหลากหลายนะครับ เช่นจรวดต่อต้านเรดาร์แบบ ซี เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง ซึ่งใช้ทำลายฐานยิงจรวดพื้นสู่อากาศ เช่นเดียวกับ เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด ฮาร์ม ของสหรัฐนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีจรวดอากาศสู่พื้นแบบ ซี เจ็ดศูนย์สี่ เค ดี นะครับ ที่นำวิถีด้วยอินฟราเรด มีระยะยิงประมาณ สามสิบ กิโลเมตร สามารถทำลายยานเกราะหรือสิ่งปลูกสร้างได้ รวมถึงจรวดต่อต้านเรือผิวน้ำนะครับ แบบ ซี เจ็ดศูนย์ห้า เค ดี ที่มีระยะยิงถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว และระเบิดแบบนำวิถี ระเบิดร่อนนำวิถีในตระกูล เอฟ ที อีกหลายรายการเลยนะครับ ถ้ามองในระดับอาเซียนเนี่ย เจ้า เอฟ ที ซี สองพัน จี เนี่ยสามารถเทียบเคียงกับเครื่องบินรบขนาดเบา เช่น เอฟ เอ ห้าสิบ พี เอช ของฟิลิปปินส์ ที ห้าสิบ ที เอช และ เอฟ ห้า ที เอช ของไทย ที ห้าสิบ ไอ อินโดนีเซีย และยักษ์หนึ่งสามศูนย์ ของเมียนมาและลาวนะครับ โดย เอฟ ที ซี สองพัน จี เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบขนาดเบาที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของอาเซียน หากติดตั้งเรดาร์ แอล เค เอฟ หกศูนย์หนึ่ง อี ซึ่งมันเป็นเรดาร์ เอ เอส เอ นะครับที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในกลุ่มเครื่องบินรบขนาดเบา นอกจากนี้แล้วเนี่ยเครื่องยังรองรับอาวุธที่หลากหลายและมีราคาค่อนข้างประหยัด โดยเจ้า เอฟ ที ซี สองพัน จี เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีศักยภาพมากกว่า แอล สามสิบเก้า นะครับ เพราะว่าสามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้และมีระบบเรดาร์ที่ดีกว่ารุ่นเก่าๆ แต่ทว่าเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่จริงๆ อย่าง เอฟ สิบหก หรือ แจ๊ส สามสิบเก้า Gripen ของกองทัพไทยแล้วเนี่ย เจ้า เอฟ ที ซี สองพัน จี เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นรองพอสมควรนะครับ โดยมีข่าวว่ากัมพูชาเนี่ยได้ส่งนักบินไปฝึกกับเจ้า เอฟ ที ซี สองพัน จี เนี่ยที่ประเทศจีน แต่จนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็นข่าวคราวเลยว่าจะได้เข้าประจำการ แล้วก็มาถึงคำถามที่ว่าถ้าเครื่องบินรบของกัมพูชาเนี่ยเทียบกับกองทัพไทยแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไร ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ากองทัพกัมพูชาเนี่ยมีเครื่องบินรบหลักๆ คือ แอล สามสิบเก้า และมีข่าวลือว่าจะเข้าประจำการเจ้า เอฟ ที ซี สองพัน จี เนี่ยซึ่งเป็นเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาอีกในอนาคตนะครับ ไทยเนี่ยมีเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินขับไล่แท้ๆเนี่ยอย่าง เอฟ ห้า ที เอช เอฟ สิบหก และ แจ๊ส สามสิบเก้า Gripen โดยเฉพาะ แจ๊ส สามสิบเก้า Gripen ของไทยนะครับที่มีเรดาร์ เอ ซ่า ขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมแรม ที่ยิงได้ไกลกว่าและสามารถโจมตีได้ก่อนที่ เอฟ ที ซี สองพัน จี เนี่ยจะมองเห็น Gripen ด้วยซ้ำ มาสรุปนะครับกองทัพอากาศกัมพูชาเนี่ยยังเป็นรองไทยอยู่มากทั้งในด้านจำนวนเครื่องบิน เทคโนโลยีและขีดความสามารถในการรบ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับขุมกำลังทางอากาศของกองทัพกัมพูชานะครับ แล้วคุณผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับเครื่องบินรบของกัมพูชา คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปนะครับ ถ้าหากว่ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ